สวัสดีค่ะสาวๆสวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับสาวๆในช่วงสิ้นเดือนสิ้นปีแบบนี้นะคะ มาพบกันในช่วงเวลาดีๆนั่นก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระของเราในคลิปนี้ค่ะ ขออวยพรปีใหม่ให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสวยได้ไม่ยากทุกคนนะคะ ให้มีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักอ้อมน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีดังเพื่อนๆหวังสมปรารถนาในปีนี้ค่ะ ปี 2559 นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 1 ปีเราจะทำกันแค่ครั้งเดียวกับคลิป My Favorite ประจำปีนะคะ ปีนี้ก็จะเป็น My Favorite ประจำปี 2015 นั่นเองนะคะ ปีนี้ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าในกลุ่มของ เมคอัพนะคะพี่อ้อมไม่ค่อยได้ซื้อถ้าน้องๆติดตามกันอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้มีเมคอัพมาทดลองใหม่ๆอะไรมากมายนะคะ ปีนี้ เลือกมาเฉพาะตัวที่ โดนใจจริงๆ และที่สำคัญคือถ้าน้องๆพี่ๆเพื่อนๆซื้อตามแล้วไม่เสียใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องๆก็ทราบกันอยู่ว่าพี่อ้อมนะคะ ทุกครั้งที่จะรีวิวอะไรไปคือเน้นย้ำตลอดว่าพี่อ้อม รีวิวในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งที่เคยเจ็บจริงนะคะ ซื้อจริงเจ็บจริงมานะคะ พี่อ้อมไม่ได้คิดหวังสิ่งที่จะได้ผลประโยชน์กลับมาจากการรีวิวนะคะ สิ่งที่พี่อ้อมต้องการได้รับกลับมานั่นก็คือ feedback ที่ดีจากน้องๆนะคะ ความจริงใจที่พี่อ้อมมอบให้ไปว่าของพี่อ้อมใช้แล้วพี่อ้อมชอบอยากให้น้องๆซื้อตามแล้วไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆติดตามพี่อ้อมอยู่จะทราบว่าพี่อ้อมทำงานสายการประชาสัมพันธ์ พี่อ้อมสามารถพูดจูงใจให้น้องอะซื้อของสิ่งหนึ่งอะพี่อ้อมทำได้อยู่แล้ว แต่พี่อ้อมเลือกที่จะไม่ทำนะคะ เพราะว่าพี่อ้อมให้เกียรติคนดูแล้วก็ให้เกียรติตัวพี่อ้อมเองนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปดูว่าปีที่ผ่านมาพี่อ้อมชอบอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องพูดถึง ของขวัญกล่องนี้กันก่อนนะคะ ของขวัญกล่องนี้พี่อ้อมได้มาจากพี่เจเจริญนะคะ พี่ชายที่น่ารักนะคะ ที่พี่อ้อมเคยทำคลิปการแต่งหน้ารับฮาโลวีนที่แต่งเป็นผีแม่นาคร่วมกับพี่เจเจริญไปนะคะ แล้วก็พี่ชายเขาก็น่ารักค่ะ ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีของขวัญติดไม้ติดมือมาให้น้องสาวคนนี้นะคะ แล้วก็มีการ์ดน่ารักน่ารักเขียนมาด้วยนะคะ เขียนด้วยลายมือด้วยความตั้งใจด้วยนะ เดี๋ยวจะอ่านให้น้องๆฟังนะคะ ทูน้องอ้อมมันเป็นสบู่กระดาษนะจ๊ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เก่าแก่ของโตเกียว วันนี้พี่เห็นมันแปลกดีเลยคิดถึงเลยเอามาฝากนะคะอันนี้ก็เป็นข้อความจากพี่เจเจริญนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านในแกะให้น้องๆได้ชมกัน เป็นสบู่กระดาษคุณน้องแค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วแล้วญี่ปุ่นอ่ะเขาเป็นประเทศที่น่ารักเนาะ เปิดเข้าไปด้านในถ้าพี่เจเจริญไม่เขียนโน้ตมาว่าเป็นสบู่กระดาษนะ พี่อ้อมจะนึกทันทีว่าเป็นกระดาษซับมัน ดีที่เขาเขียนเอาไว้ให้ โอ้ยเปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นี่นะคะก็จะมีกระดาษแพ็คอยู่ด้านใน นี่นะคะก็จะมีวิธีการใช้ให้อยู่ด้านหลังด้วยนะคะก็คือแกะกระดาษออกมาแล้วก็วางบนมือเปิดน้ำใสนะคะแล้วก็ถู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 มันก็กลายเป็นฟองขึ้นแล้วขอบอกว่าเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับพี่มากพี่เจเจริญคงรู้ว่าพี่เดินทางบ่อยนะคะบางทีก็ ขี้เกียจพกสบู่ใส่กระเป๋าไปไหม พกแบบนี้ไปนะคะล้างหน้าก็ได้เนี่ยอาบน้ำยังได้เลยนะคะมีวิธีการใช้ให้ด้านหลังขอบคุณพี่เจเจริญด้วยนะคะที่ไปไหนก็ยังคิดถึงน้องสาวคนนี้นะจ๊ะ เข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะอารัมภบทกันมานานพอสมควรเลยอ่ะพี่อ้อมก็จะเริ่มตั้งแต่พวก base makeup กันก่อนดีกว่านะคะตัวแรก ถ้าเป็นคนอื่นรีวิวเขาจะเริ่มจากรองพื้นนะคะแต่ปีนี้พี่อ้อมบอกก่อนเลยว่าพี่อ้อมไม่ได้ซื้อรองพื้นมากเท่าไหร่นะคะพี่น้องเห็นหลักๆก็จะใช้อยู่แค่2ตัว Dior Skin Star นะคะและอีกตัวนะคะที่เพิ่งซื้อมาใหม่นั่นคือตัว Laura Mercier นะคะใช้แค่2ตัวแล้วพี่อ้อมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคนดูเราใช้ผลิตภัณฑ์แค่2ตัวแล้วจะมานั่งพูดว่า มันดีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทางพี่อ้อมนะคะพี่อ้อมต้องลองมากกว่า5ตัวถึงจะมานั่งพูดได้ว่า มันดีมันเหมาะสมที่จะซื้อตามมันเหมาะสมที่เป็นที่สุดแห่งปีจริงๆนะคะพี่อ้อมก็เลยข้ามในกลุ่มของ รองพื้นไปนะคะเพราะปีนี้ลองแค่2ตัวไม่สามารถตัดสินหรือว่าพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันดีจริงๆนะคะข้ามไปกันนะคะพี่อ้อมขอมาเริ่มต้นที่ คอนซีลเลอร์กันนะคะคอนซีลเลอร์ในปีนี้ที่พี่อ้อมใช้ในปีนี้เนี่ยใช้มาหลายตัวมากลองมาหลายตัวมากแล้วก็เกิดปัญหานั่นคืออาการตกร่องแต่ในปีนี้ที่ตัดสินแล้วว่า เป็นหนึ่งเดียวในใจเจ้นะคะที่ทุกคนซื้อตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ รองพื้นจาก NARS นะคะ Radiant Creamy Concealer สีที่พี่อ้อมใช้สีคัสตาร์ดนะคะตัวนี้ทำไมถึงชอบคะพี่อ้อม 1. มันไม่ตกร่องและมันเป็นคอนซีลเลอร์หนึ่งเดียวที่สามารถปกปิดได้ทั้งรอยคล้ำรอบดวงตาและ แผลเป็นจากสิวมันสามารถกลบได้คือมีหนึ่งเดียวพี่อ้อมไม่ต้องมีรองพื้นถึง2ตัวที่จะแยกกันใช้ระหว่างรองพื้นใต้ตากับรองพื้นที่มาปกปิดจุดด่างดำนะคะตัวนี้มีหนึ่งเดียวจบเลยแล้วไม่ตกร่องใครที่มีปัญหาการตกร่องนะใช้ตัวนี้ไม่ตกร่องจริงๆเนื้อดีและวันนี้พี่อ้อมก็ใช้อยู่สำหรับผิวหน้าวันนี้พี่อ้อมไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะใช้แต่คอนซีลเลอร์เนี่ยปกปิดรอยคล้ำใต้ดวงตาแค่นั้นเอง เป็นอะไรที่ใช้แล้วติดมาก และตอนนี้คือใกล้จะหมดแล้วนะคะ รีบไปหาซื้อปรากฏว่าขาดตลาดอีกแล้วจ้า นะใครมองหาคอนซีลเลอร์ตัวนี้ซื้อเหอะ มันไม่เสียใจจริงๆ ก็ได้รางวัลไปเลยค่ะสำหรับคอนซีลเลอร์จากนานะคะ Radiant Creamy Concealer ค่ะ ต่อไปกันบ้างดีกว่าต่อไปเป็นแป้งนะคะ แป้งในปีนี้ก็ ใช้น้อยอีกเหมือนกันนะคะ ใช้แค่ MAC กับ Laura ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว และก็ยังใช้มาจนถึงปีนี้นะคะ ไม่ได้ซื้อตัวใหม่แล้วก็ 2 สิ่งนี้เป็น my favorite ของปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ปีนี้ขอยกยอดข้ามไปเพราะไม่ได้ลองสิ่งใหม่เพิ่มเติมนะคะ ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่ แต่ถ้าน้องๆถามว่าวันนี้พี่อ้อมทาแป้งอะไรวันนี้ไม่ได้ทารองพื้น แป้งที่พี่อ้อมใช้วันนี้คือ คิวเพสตัวนี้นะคะ แป้งคิวเพสตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาทาแป้งไม่ติด อยากมีแป้งตัวหนึ่งแล้วแบบหน้าสวยผ่องสวยเด้น มันเป็นแป้งฝุ่นที่สามารถปกปิดได้ นะคะ พี่อ้อมแนะนำใครไป เขาก็ บอกกลับมาตลอดว่ามันดีจริงๆ ชอบเหมือนกัน อันนี้เป็น my favorite ของพี่อ้อม เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ ถ้าพี่อ้อมจำไม่ผิดตัวนี้ถ้าใครติดตามพี่อ้อมตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วจะรู้ว่าพี่อ้อมชอบแล้วก็ยังคงใช้ต่อเนื่องกันอยู่นะคะ เผื่อใครถามว่าวันนี้ทาแป้งอะไรเป็นตัวนี้นะคะคิวเพสค่ะ อ่ะ ต่อไปกันดีกว่านะคะ เป็นคิ้วกันดีกว่า คิ้วในปีนี้คือในปีนี้ ที่พี่อ้อมตัดสินเลือกตัวนี้มาเป็น my favorite เนี่ย เพราะว่าวัดจากการติดทนนานนะคะ เพราะว่าพี่อ้อมในปีนี้ก็เข้าฟิตเนสออกกำลังกายหันมาใส่ใจสุขภาพร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคิ้วตัวเดียวที่ทำให้พี่อ้อมออกกำลังกายและพี่อ้อมยังคงมีคิ้วอยู่ สิ่งเดียวคือเธอผู้นี้ค่ะ นั่นก็คืออนาตาเซียค่ะ อนาตาเซียตัวนี้นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สี Dark Brown สี Deep Brown นะคะ เป็นอนาตาเซียแบบเจล เนื้อเจล ถ้าน้องๆคนไหนติดตามอยู่จะรู้ว่าพี่อ้อมใช้ นี่เห็นไหม จะหมดแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งเดียวจริงๆ คือวัดจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ มันไม่เคยอยู่เลย เพราะพี่อ้อมเป็นคนขนคิ้วน้อยมาก คือออกกำลังกายเหงื่อมันออกเยอะยังไงก็หลุด แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่มันไม่หลุดนะคะ พี่อ้อมก็เลยยกให้เป็น my favorite เรื่องคิ้วประจำปี 2015 รักหมดใจได้มงจากเจเบเรเจีย ใครที่กำลังมองหานะคะ ผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วที่เวลาออกกำลังกายแล้วฉันจะไม่กลายเป็นปลาไหล สิ่งนี้ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ คุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ กับอนาตาเซียแบบเจลนะจ๊ะ คิ้วกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นอายแชโดว์ของเรากันบ้างดีกว่าอายแชโดว์ของพี่อ้อมนะคะสำหรับอายแชโดว์ palette ไม่ได้ซื้อเพิ่มจากปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ปีนี้สำหรับแชมป์ที่โดนใจในเรื่องของอายแชโดว์เป็น2สิ่งนี้ไม่ได้เป็นแบบ palette นะคะ2สิ่งนี้ที่ได้รับที่สุดของปี 2015 เพราะอะไร เพราะว่าแต่งใช้ผลิตภัณฑ์2สิ่งนี้แล้วมีคนชมมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ2สิ่งนี้ค่ะ เป็นอายแชโดว์จาก MAC ทั้งคู่นะคะ เป็นเนื้อฝุ่นๆแบบนี้กับเนื้ออัดผงแบบนี้นะคะ นี่ สีนี้ นี่นะจ๊ะ เป็นโทนสีม่วง วันนี้พี่อ้อมก็แต่งกับเปลือกตาพี่อ้อมอยู่นะคะ คือพี่อ้อมเป็นคนฮอร์โมนเหมาะกับสีม่วง เวลาแต่งสีม่วงแล้ว จะรู้สึกว่าตัวเองสวย ไม่ได้รู้สึกไปเองเพียงคนเดียวก็จะมีคนชมว่าแต่งสีโทนนี้แล้วขึ้นนะคะ นี่เป็นสองสิ่งนี้นะคะสองสีนี้ใช้คู่กัน แต่งออกมาแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ วันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ อันนี้คือใช้2สิ่งนี้ สีนี้ทาทั่วเปลือกตา แล้วก็สีนี้ทาบริเวณหางตากับโคนขนตาด้านล่างแค่นั้นเลยนะคะ เวลาไปต่างจังหวัดก็จะแอบพกไปนะ เพราะเขาเล็กดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่งแล้วรู้เลยว่าตัวเองรอดแน่นอนนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก MAC นะคะ ใครชอบก็ลองไปหาซื้อกันมาได้ค่ะ แล้วก็อายแชโดว์อีกหนึ่งสิ่งแต่ไม่ได้ใช้เป็นอายแชโดว์พี่อ้อมดัดแปลงมาเป็นใช้ในการ contour นั่นก็คือสิ่งนี้ น้องๆเห็นกันบ่อยแล้วใช่ไหมคะ เป็น Naked Basic นะคะ ตัวนี้ใช้แล้ว โอ้โห ใช้จริงหรือเปล่าคุณพี่คะ เปิดดูเลยค่ะคุณน้อง เห็นไหม บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีไปแล้วค่ะคุณน้อง พี่อ้อมใช้แปรงจุ่มแล้วก็ใช้ในการ contour กรอบหน้านะคะ สีกำลังพอดีค่ะ เข้ากับสีผิวพี่อ้อมได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครมีสิ่งนี้แล้วใช้เป็นสีอายแชโดว์แล้ว มันไม่ใช่ทางหนูอะพี่ เปลี่ยนแปลงค่ะคุณน้องมาใช้เป็นการ contour สวยมาก ทำให้เห็นกรอบหน้าชัด หน้าเรียว หน้า V shape สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ ดูกันอีกรอบนึง อันนี้เป็นแบบ2นะเขามี1กับ2 ใช้แทนกันได้ ใครมี1ก็ใช้1ไป ใครมี2ก็ใช้2ไปนะจ๊ะ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดวงตาอีกหนึ่งอย่างนะจ๊ะ นั่นก็คือมาสคาร่า มาสคาร่าอันนี้คือได้รับรางวัลเป็นหนึ่งเดียวในใจพี่ที่อยากให้น้องๆซื้อตามกันจริงๆนะคะ เพราะมันใช้ดีจริงๆ ใครที่มีปัญหาขนตาสั้น ขนตาน้อย ขนตาทิ่มลงนะคะ ยังไงก็ไม่เช้งกระเดะขึ้นมาสักที ตัวนี้เลยจ้ะ สิ่งนี้เป็น my favorite ทุกปี ทุกปี ทุกปีของพี่ แล้วก็จะเป็นทุกปีตลอดไปนะคะ มันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ใกล้เคียงฝาสี ทองนะคะ ฝาสีทองจะล้างง่ายกว่า แต่ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุดคือชอบรุ่นนี้ ฝาสีฟ้านะคะ ขนตาที่ทิ่มก็สามารถเชงกระเดะขึ้นมาได้ ขนตาที่น้อยก็สามารถทำให้ฟู ขนตาที่สีบางๆก็สามารถทำให้ดำได้ มีสิ่งนี้สิ่งเดียวที่จะสามารถตอบโจทย์พี่อ้อมได้โดยที่ไม่ต้องติดขนตาปลอมนะคะหนึ่งเดียวในใจเจ้ให้เธอผู้นี้เลย CA ราคาถูกคุณภาพดี รักหมดใจ จุ๊บจุ๊บ ปัดขนตากันไปแล้วนะคะ สิ่งที่พี่อ้อมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 ของพี่อ้อมนั่นก็คือขนตาปลอมค่ะน้องๆ ขนตาปลอมเบอร์ที่โดนใจที่สุดและยี่ห้อที่โดนใจที่สุดได้แก่สิ่งนี้นะคะ นั่นคือยี่ห้อบอกต่อนั่นเองค่ะ ยี่ห้อบอกต่อเบอร์อะไรที่พี่อ้อมชอบที่สุดนั่นก็คือเบอร์นี้ เบอร์ P048 นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ และก็เป็นสิ่งที่พี่อ้อมติดอยู่ในดวงตาวันนี้ค่ะ นี่ปริงปริงกับขนตาบอกต่อ P048 นะคะ ใครกำลังมองหาขนตาที่ติดได้ทุกงาน สวยทุกงานไม่ว่าจะกรีดอายไลเนอร์หรือไม่กรีดอายไลเนอร์ ทาสีอายแชโดว์หรือไม่ทาสีอายแชโดว์ P048 ไปมีซะ ซื้อมาครอบครองซะ ไม่เสียใจแน่นอนนะคะ แบรนด์คนไทยใช้ดี ขนนิ่มไม่เคยเกิดอาการที่ระคายเคืองตา ไม่เคยเกิดอาการว่าขนตามันกระเด้งแล้วก็มาทิ่มมาแทงบริเวณเปลือกตาตัวนี้ แต่ต้องเป็นตัวที่เป็น N ไม่ใช่เป็น N ค่ะ เป็นด้ายสีดำนะ ตัวที่เป็น N พี่อ้อมใช้แล้วรู้สึกไม่สบายเปลือกตาแต่พี่อ้อมชอบตัวที่เป็นด้ายสีดำๆ เวลาพี่อ้อมเลือกซื้อทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ สังเกตหนึ่งเลยที่ก่อนที่จะเลือกซื้อได้ก็คือดูก้าน ถ้าเป็นก้านสีดำอ่อนๆพี่อ้อมซื้อเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น N ใสๆอ่ะ no ป้ามองข้ามไปเลยนะคะ ใช้แล้วมันทิ่มมันระคายเคือง แล้วก็ติดมามันไม่เป็นธรรมชาติสำหรับตัวพี่อ้อมเองนะคะ พูดถึงขนตาปลอมกันไปแล้วก็ต้องพูดถึงสิ่งนี้นั่นก็คือกาวติดขนตาปลอม กาวติดขนตาปลอมนะคะ ที่พี่อ้อมชอบที่สุดและก็ซื้อต่ออย่างต่อเนื่องนั่นก็คือกาวติดขนตาปลอมจากดูโอค่ะ แล้วมันแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงพี่ ปีนี้เป็นดูโอตัวนี้ที่เป็นกาวสีดำทุกทีพี่อ้อมจะชอบใช้กาวสีใสแล้วก็ให้มันหายไปใช่ไหมคะ แต่พอได้มาลองกาวติดขนตาปลอมที่มันเป็นกาวสีดำชอบมากอ่ะ รู้สึกว่ามันเนียบกว่าเดิมอะค่ะ แต่ข้อพึงระวังนั่นก็คือห้ามต้องเป๊ะจริงๆนะ ถ้าใครไม่เป๊ะแล้วก็ผิดพลาดทำให้กาวติดขนตาอันนี้มันไปโดนจุดอื่นบริเวณใบหน้าของเรา มันก็จะเป็นจุดสีดำเลยนะแต่เอง ใช้ต้องแม่นนิดนึง แต่ถ้าใช้แล้วเป๊ะ ไม่ต้องกรีดอายไลเนอร์ทับเลยอะคือมันเป๊ะ แล้วก็มันเป็นการประหยัดเวลาสำหรับการแต่งหน้าของพี่อ้อมไปได้มาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะแนะนำนั่นก็คือซื้อหลอดเล็ก เพราะว่าหลอดเล็กเนี่ยหัวมันจะเล็กใช่ไหมคะพี่อ้อมเคยใช้หลอดใหญ่ถ้าน้องๆคนไหนเคยจำได้ ตัวนี้มันเป็นหลอดเล็กแล้วมันดียังไงเวลาเราทากับขนตาค่ะ มันพอดีมันไม่ต้องบีบวางใส่ข้อมือก่อนแล้วก็มาทาตรงขนตาแล้วเราสามารถทาไปกับขนตาของเราได้เลยนะจ๊ะแล้วก็จะแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคนที่เกิดอาการระคายเคืองในการติดขนตาปลอมนะคะหันมาใช้กาวติดขนตาที่เป็นในลักษณะนี้เพราะว่าเราบีบออกมาแล้วบีบออกมาเลยมันถูกสุขอนามัยดีกว่าการจิ้มจุ่มเพราะว่าพี่อ้อมเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยแพ้กาวติดขนตาปลอมเกิดการตาอักเสบจากการใช้กาวติดขนตาปลอมที่ไม่ถูกสุขลักษณะนั่นก็คือใช้ในแบบจิ้มจุ่มไม่ได้ว่าแบรนด์ไหนพาดพิงถึงแบรนด์ไหนนะคะว่าทำแบบจิ้มจุ่มแล้วมันไม่ถูกสุขลักษณะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยเพราะว่าขนตาที่พี่อ้อมใช้เนี่ยพี่อ้อมนี่คือ reuse นำขนตาปลอมที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่เสมอคือ1มันก็สกปรกตั้งแต่ขนตาปลอมของเราอยู่แล้วแล้วถ้ามาใช้กาวติดขนตาปลอมที่แบบจิ้มจุ่มอีกมันก็จะจิ้มสิ่งสกปรกจากขนตาปลอมอันเก่าของเราแล้วก็จุ่มเข้าไปในผลิตภัณฑ์ข้างในขวดอีกแล้วเราก็จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มอยู่อย่างนั้นนะคะ ขนตาอักเสบแน่นอนนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณใหม่ใช้แบบนี้ดีกว่าบีบทิ้งสุกถูกสะอาดแน่นอนบีบไปเลยนะคะใช้แล้วก็คือจบผลิตภัณฑ์ด้านในก็ยังคงสะอาดอยู่ไม่มีแบคทีเรียเข้าไปรบกวนค่ะต่อไปเป็นปัดแก้มกันบ้างนะคะปัดแก้มที่ใช้อยู่วันนี้และก็ ชอบ ตลอดปีที่ผ่านมานั่นก็คือนี่เลย Hourglass นะคะ ที่ปัดแก้มจาก Hourglass เพราะอะไรถึงชอบคือ Hourglass สีที่พี่อ้อมใช้สีนี้นะ Luminous Flush นะคะน่าจะใช่Luminous Flush เพราะอะไรถึงชอบตัวนี้คือ ไม่ชอบอย่างเดียวนั่นคือราคามันค่อนข้างแพงแต่ใช้แล้วมันดีจริงๆมันเป็น blush on ที่เวลาทาแล้วมันทำให้แก้มพี่อ้อมระเรื่อสุขภาพดีเสมอแล้วก็ใช้ได้กับทุกลุคจริงๆเหมือนมันจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิร่างกายของพี่อ้อมด้วยนะอันนี้ไม่ทราบว่าพี่อ้อมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะคะน้องๆคนไหนที่ใช้แล้วรู้สึกแบบนี้แบบเดียวกับพี่อ้อมคอมเมนต์บอกด้วยนิดนึง อยู่ที่อากาศอยู่ที่อุณหภูมิในร่างกายเหมือนกันอะสีของเขาแต่ละวันก็เลยสามารถใช้ได้กับทุกลุคสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะเพราะว่า มันเปลี่ยนอะไม่รู้สิปัดยังไงมันก็สวยอะมันไม่ได้ปัดออกมาแล้วมันสีเหมือนเดิมทุกวันอะ ไม่มีคนจับได้ว่าเราใช้ blush on สีเดียวกันทุกวันพี่อ้อมใช้อันเนี้ยทุกวันจริงๆนะแล้วก็ดูสิใช้มานานแล้วอะแต่สีอะคุณน้องดูสิว่ามันไม่ได้บุ๋มไปไหนเลยอะคือเขาแน่น pigment เขาแน่นมันคุ้มค่าต่อการลงทุนจริงๆแล้วก็ มันสวยอะ่ะ มันเป็นอะไรที่น่าจะมีไว้สักอันนะพี่อ้อมยังเก็บตังค์จะว่าจะซื้อเพิ่มอยู่อีกสัก 2-3 สีอยู่เหมือนกันนะคะ มันสวยอะ่ะ ดูสิ เป็นสีชมพูที่สวย ไม่รู้จะพูดยังไงกับสิ่งนี้ มันสวยจริงๆ แล้วก็ไม่เคยเสียใจที่เสียเงินซื้อไปกับสีนี้นะจ๊ะ ปัดแก้มกันไปแล้วต่อไปมาทาสีลิปสติกกันดีกว่านะคะ ลิปสติกที่ใช้ในวันนี้เป็นลิปสติกที่ใช้บ่อยตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะ ลิปสติกจาก Wet n Wild แล้วก็ต้องเป็นสีนี้ด้วยนะ สี Just Peach ค่ะ เพราะอะไรถึงชอบแต่ติก่อน แต่มันเคลอะเกอะกังมาก ใช้ดีราคาถูกแต่มันไม่สะอาดนะ ดูฝาสิเปื้อนหมดเลย แต่มันใช้ดีนะ ดูสิ มันเป็นสีที่พอดีกับพี่มาก เป็นอะไรที่พอดีแล้วก็ใช้บ่อยเนี่ยหมุนไม่ขึ้นละหมดแค่นี้จริงๆ แล้วก็ทาอยู่บนริมฝีปากด้วยนะคะ พี่อ้อมเป็นคนทาตาเข้ม เป็นคนแน่นอะนะคะ ก็เลยหลีกเลี่ยงการใช้ปากสีเข้ม ปีที่ผ่านมาคือตาแน่นมาก แล้วก็ปากคือก็จะเบามากนะคะ ส่วนมากก็จะทาสีนี้รอดทุกงานนะคะ มันสวย มันไม่ทำให้หน้าเราป่วย หรือว่าทำให้หลอกนะคะ เหมาะอะใครสีผิวประมาณพี่อ้อมนะ ไปลองเลย แต่ถ้าใครสีผิว เข้มกว่าพี่อ้อมอีกนิดนึง แนะนำให้ผสมกับสีส้ม โทนส้มไป มันจะช่วยทำให้หน้าของคุณเนี่ยสว่างขึ้น เพราะว่าสีพีชเนี่ยมันใช้ได้กับทุกสีผิวอยู่แล้ว แต่อยู่ที่เราเลือก คนผิวสีเข้มกว่าพี่อ้อมใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่จะดูซีดกว่าพี่อ้อมนิดนึง นิดเดียวจริงๆ ผสมเข้าไปด้านในริมฝีปากจะทำให้คุณเนี่ยดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครชอบแบบนูดๆตัวนี้อันเดียวรอดนะคะ ใครขาวกว่าพี่อ้อมก็ทาตัวเดียวรอดเลยนะคะ พี่อ้อมเป็นเหมือน เทอร์โมมิเตอร์หรือว่าประหลอดสิ่งหนึ่งไหมที่มีสีผิวคั่นกลางนะคะ ไม่ได้ขาวหรือว่าไม่ได้เข้มจนถึงน้ำผึ้งแต่เป็นผิว2สีที่ถ้าน้องๆจะซื้อลิปสติกหรือว่า blush on นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทามาเป็นยังไง ดูจากพี่ได้เลยนะ แล้วก็เปรียบเทียบ ความแตกต่างนิดนึงนะคะ ถ้าใครเข้มกว่าก็บวกไปอีก2 ถ้าใครขาวกว่าก็บวกไปอีก2 ง่ายๆนะคะ ดูจากพี่ได้เลยอ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอุปกรณ์กันบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่ชอบในปีนี้สิ่งแรกนั่นก็คือ แปรงเขียนคิ้ว แปรงเขียนคิ้วจากโซยว่า ตอนแรกได้มาบอกเลยว่า ให้ฉันมาทำไมอะมันใหญ่อะมันเขียนไม่ได้ มันเกินคิ้วฉันคิ้วมันเล็ก โวยวายกรีดร้องมีปัญหากับสิ่งนี้มากนะคะ แต่พอใช้ไปสักระยะก็ตามหาเนื้อคู่กันจนเจอและหางานให้เขาทำได้ เขาเหมาะกับการใช้เขียนคิ้วกับผลิตภัณฑ์แบบเจล อนาตาเซียแบบเจลที่พี่อ้อมใช้ไปเมื่อสักครู่ค่ะ เขาเกิดมาคู่กับสิ่งนี้จริงๆ พี่อ้อมไปใช้แปรงยี่ห้ออื่นแบบอื่นกับอนาตาเซียแบบเจลก็ไม่รอด มีสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะรอดและทำให้การเขียนคิ้วของพี่อ้อมเนี่ยมันง่ายขึ้น ก็เลยได้โดนใจเจ๊ประจำนี้ปีนี้ไป ไม่หมดเกี่ยวกับกลุ่มแปรงนะคะ แปรงตัวที่2ที่ชอบชอบ ชอบตั้งแต่ได้มาใหม่ๆละ นั่นก็คือสิ่งนี้นะคะ เป็นแปรงเขียน gel liner เพราะพี่อ้อมชอบใช้ liner แบบเนื้อเจล เพราะว่ามัน พี่อ้อมว่ามันสวยมันเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ จะทำให้หนาก็ได้ จะทำให้บางก็ได้ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นเนื้อคู่คู่กันจริงๆ แล้วมันดีงาม นั่นคือสิ่งนี้ อันนี้แปรงไม่ได้หักนะคะ อันนี้ซื้อมาเขาเป็นแบบนี้เลย การที่หัวเขาโค้งงอแบบนี้มันทำให้โค้งรับกับรูปตาได้ดีมาก มันพอดี มัน น้องๆคนไหนมองหาอยู่ไปซื้อได้นะคะ โซยว่าเขาขายแยกอยู่เหมือนกันนะ อันนึงประมาณ300กว่าบาทอะคุ้มคุณน้องใช้ไปเหอะ ดีมาก ขนไม่หลุดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวบอกเบอร์ก่อน อันนี้เบอร์ 315 315สำหรับตานะ สำหรับคิ้วเป็น 322 จ้ะ อ่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะที่ชอบนั่นก็คือที่ดัดขนตาจากชูอูเอมุระ เพราะอะไรถึงชอบค่ะพี่ มันเข้ากับรูปตาพี่ได้พอดีเป๊ะ ทุกองศาทุกมุม สามารถเก็บขนตาพี่อ้อมได้ทุกเส้น มีสิ่งนี้สิ่งเดียวและที่สำคัญพี่อ้อมเคยทดลอง หนีบขนตาอย่างเดียว ไม่ปัดมัสคาร่า ไม่ทำอะไรกับขนคิ้วทั้งสิ้น ไม่ใช่ขนคิ้วขออภัยขนตา ขนตาพี่อ้อมสามารถงอนได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องปัดอะไรเลยใช้สิ่งนี้หนีบสิ่งเดียว ขนตา ที่ดัดขนตาจากชูเอมุระนี่คือทำให้ ชนะใจได้ นะคะ มันแค่ดัดเฉยๆอ่ะคุณก็อยู่คุณก็สามารถทำให้ขนตาฉันแบบ ยกขึ้นเปิดม่านตาอันเล็กต้อยติ่งของดิฉัน แล้วมันก็ยกขึ้นมาทั้งวัน เพราะว่าเมื่อก่อนนะพี่อ้อมคิดว่าที่ดัดขนตาแบบไหนก็เหมือนกัน ดัดแล้วเราปัดมัสคาร่ามันอยู่ที่มัสคาร่ามากกว่าที่จะทำให้ขนตาเนี่ยเด้งแผ่เชิดขึ้นทั้งวัน แต่เมื่อได้ทดลองสิ่งนี้คือไม่ต้องปัดมัสคาร่าขนตาพี่ก็ตั้งอย่างเงี้ย ทั้งวันเช้าจดเย็นมากกว่า 8 ชั่วโมงที่พี่อ้อมทดลอง เลย รักไปเลยค่ะ นานไปสักนิดนึงนะคะสำหรับ เครื่องสำอางที่โดนใจเจ๊ประจำปี 2015 ที่ผ่านมานะคะ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช้บุ๋มกันมาซะหลายอันนะคะ เห็นจากแพ็กเกจเห็นจากตัวผลิตภัณฑ์รู้เลยว่าพี่อ้อมใช้จริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้ดีอยากมาแชร์อยากมาบอกต่อให้น้องๆนะคะ และที่สำคัญคือ ถ้าน้องๆแบบ อยากซื้อตามอ่ะมันไม่เสียใจอ่ะ คือดู feedback จากที่พี่อ้อมรีวิวไปนะคะ น้องๆจะกลับมาเล่าให้ฟังเสมอว่าพี่ซื้อตามแล้วมันดีนะคะ โดยเฉพาะไอ้ที่ ปัดขนตาจาก CA น้องก็บอกว่าช่วงหนึ่งที่โลตัสเขาลดราคาเหลืออันละ100 บาท น้องในแฟนเพจไปซื้อมา 6 อันครึ่งโหล คือคนใช้แล้วชอบจริงๆ ใครมีปัญหาเดียวกับพี่อ้อมนะ ไปซื้อซะ มันดีงามจริงๆนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการแชร์สิ่งที่ใช้ดีในรอบ 1 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เชื่อว่าคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่น้องๆทุกคนรอคอยในสวยได้ไม่ยากนะคะ ที่จะมาบอกมาแชร์ว่าสิ่งไหนใช้ดีในรอบปีที่ผ่านมาทำให้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันอย่างมีความสุขนะคะ ปีใหม่ผ่านปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ผ่านมาสิ่งดีๆก็จะมาหาเราเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะ สิ่งที่เลวร้ายให้มันผ่านไปจำเป็นบทเรียนนะคะ ปีใหม่แล้วเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่า มีความทุกข์พัดผ่านเข้ามาก็เปรียบเสมือนดังลมค่ะ พัดมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปนะคะ คิดแค่นี้ก็จะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวยได้ไม่ยากยังคงเป็นอีกหนึ่งช่องทาง พี่อ้อมยังคงเป็นพี่สาว เป็นน้องสาว เป็นเพื่อนที่จะทำเรื่องราวดีๆให้กับน้องๆตลอดนะคะ ทุกเรื่องราวแนะนำติชมได้เสมอ การที่ สิ่งที่พี่อ้อมได้รับกลับมาจากการทำคลิป จากการทำ YouTube นั่นก็คือมิตรภาพจากพี่ๆยูทูบเบอร์น้องๆยูทูบเบอร์แล้วก็แฟนๆทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามสวยได้ไม่ยาก มันเป็นสิ่งล้ำค่าที่ ไม่สามารถซื้อกันมาได้อะมันต้องแลกด้วยความจริงใจนะคะ ขอบคุณทุกคนเสมอที่รักพี่อ้อมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ